โอเคเราสักครู่นะครับเดี๋ยวได้ดูหนังกันนะครับ และนี่คือ ไอ เอส ซาวด์ Digital Movie สุรินทร์นะครับ รายงานสดๆจากอุบลราชธานีครับ ภาพยนตร์ของเราฉายในระบบ Dolby Surround นะครับ แยกเสียงที่สมจริงนะครับกระหึ่มรอบทิศทาง